สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับในช่วงเช้าๆแบบนี้กับผมเช่นเคยเอฟชนายุทธแล้วก็สเก็ตฟุตบอลนะครับเรียบร้อยครับบาเยิร์นเสือใต้เปิดตัวไมเคิลโอลิเซ่ครับจากคริสตัลพาเลซหกสิบล้านยูโร ล่าสุดครับบาเยิร์นมิวนิกครับประกาศคว้าตัวไมเคิลโอลิเซ่ครับแนวรุกพลังหนุ่มของปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซครับมาร่วมทีมโดยสื่อเนี่ยบอกว่าค่าตัวรวม add-on ก็ห้าสิบล้านปอนด์ครับประมาณหกสิบล้านยูโร โอลิเซ่ครับลงเล่นในพรีเมียร์ลีกกับพาเลซมาตลอดสามซีซั่นทำผลงานสิบหกประตูยี่สิบห้าแอสซิสต์จากเก้าสิบนัดทุกรายการจนปรากฏความสนใจจากยักษ์ใหญ่อย่างแมนซิตี้แมนยูเชลซีแล้วก็นิวคาสเซิล ยังไงก็ตามกลายเป็นเสือใต้ไบเยิร์นที่ได้นักเตะไปครอบครองครับโดยฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับนักข่าวคนนั้นก็บอกว่าพาเลซครับรับค่าตัวเป็นเงินต้นเนี่ยสี่สิบห้าล้านปอนด์ add-on อีกห้าล้านปอนด์และมีเงื่อนไขส่วนแบ่งการขายต่อนะครับก็ชูเสื้อแล้วแหละ อดีตเด็กปั้นของเรดดิ้งครับเกิดที่ลอนดอนครับแต่เลือกรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศสและแม้ย้ายและแม้ไม่เคยติดชุดใหญ่แต่เตรียมเข้าศึกโอลิมปิกครับที่กรุงปารีสปลายเดือนนี้ด้วย การพูดคุยระหว่างเราเป็นไปด้วยดีมากผมมีความสุขสุดๆที่ได้เข้าร่วมกับสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างไบเยิร์นอันนี้คือสิ่งที่โอลิเซ่ได้พูดหลังจากเปิดตัวนะครับจรดปากกาเซ็นสัญญายาวจนถึงปีสองพันยี่สิบเก้าเลย เขาบอกว่ามันคือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ซึ่งผมตั้งตารอคอยผมต้องการพิสูจน์ตัวเองในระดับนี้และมีส่วนคว้าแชมป์ร่วมกับทีมให้มากที่สุดในหลายปีข้างหน้านะครับ โอ้ก็ชูเสื้อตามภาพเลยนะครับเปิดตัวแล้วครับสำหรับไมเคิลโอลิเซ่กับทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับยินดีด้วยครับได้ของดีไปก็ถือว่าดีสุดๆเลยนะจ๊ะโอ้โหยิ้มแย้มแจ่มใสครับนักเตะคนนี้เกือบไปที่เชลซีเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วแต่สุดท้ายไม่ได้ย้ายนะครับตกลงอะไรกันไม่ได้ครับไปต่อสัญญาใหม่กับพาเลซแล้วซัมเมอร์นี้ก็ไปเลยครับไปที่บาเยิร์นมิวนิกนะครับถือว่าหมดสิทธิ์คำสร้อยสำหรับทีมอื่นนะครับผมนะครับผม มาเดี๋ยวเราไปตามข่าวสารของลูกพี่อย่างลามะดาบิดเดเคอากันหน่อยนะครับไม่ได้พูดถึง เดเคอามาพักใหญ่พอสมควรนะครับ เพราะว่าทาง เดเคอา เนี่ยตั้งแต่แยกทางกับแมนยูเขาก็ยังไม่ได้เล่นฟุตบอลเลยนะครับ ตั้งแต่แยกทางกับแมนยูตอนนี้ก็ยังไม่ได้เล่นฟุตบอลนะครับยังไม่ได้หาทีมใหม่ด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง มีรายงานข่าวจากนักข่าวอย่างรูดี้กาเลติครับบอกว่าสโมสรอัลชาบาบครับเดินหน้าทาบทามนะเดินหน้าเจรจากับตัวแทนของ เดเคอา ถึงโอกาสดึง เดเคอา เนี่ยไปร่วมทีมในหน้าร้อนนี้เลย มือกาวชาวสเปนอย่าง เดเคอา ครับไม่มีสังกัดมานานถึงหนึ่งปีแล้วครับหรือตั้งแต่แยกทางกับแมนยูตั้งแต่หน้าร้อนปีที่แล้วครับแม้ที่ผ่านมาถูกโยงกับหลายสโมสรสโมสรนั่นสโมสรนี่นะครับแต่ท้ายที่สุดยังคงสถานะเป็นนักเตะว่างงานนะครับ ล่าสุดครับรูดี้กเลติก็บอกว่าอัลชาบาบจากลีกซาอุดิอาระเบียเนี่ยรวมถึงสโมสรร่วมลีกนะเศรษฐีน้ำมันนะได้ดำเนินการเจรจากับตัวแทนของ เดเคอา ในวัยสามสิบสามปีถึงโอกาสคว้าตัวร่วมทีมในหน้าร้อนนี้ครับ สโมสรจากซาอุดิอาระเบียพร้อมมอบข้อเสนอที่ดีงามให้กับ เดเคอา พิจารณา ซึ่งอยู่ที่ เดเคอา แล้วแหละว่าจะตัดสินใจแบบไหนต่อไปนะครับ โดยสื่อจากอิตาลีก็ประเมินว่า เดเคอา เนี่ยอาจจะขอเวลาปรึกษาตัวแทนเพื่อประเมินสัญญาและเงื่อนไขต่างๆ ก่อนจะแจ้งการตัดสินให้อัลชาบาบและทีมอื่นได้รับทราบ ฝั่งของ เดเคอา เองก็คงพร้อมมองหาทีมใหม่แล้วแหละครับ หลังจากว่างงานมานานกว่าหนึ่งปี ซึ่งตอนนี้มีแนวโน้มรับฟังข้อเสนอจากสโมสรต่างทวีปด้วยนะครับ ผมไม่ได้พูดถึงเขานานนะครับสำหรับ เดเคอา ครับ แต่ตอนนี้ครับก็ต้องมาตาม เพราะว่าต้องหาทีมเล่นแล้วนะครับ ว่างงานมาตอนนี้ครับอาจจะไปโกยเงินที่ซาอุดิอาระเบีย หรือว่าจะเล่นที่ลาลิกาสเปน หรือจะเล่นที่ลีกเอิง หรือจะกลับมาพรีเมียร์ลีก อันนี้มันก็มีความเป็นไปได้หมดนะครับ เผลอๆเนี่ยอาจจะ เล่นที่ลาลิกาสเปนก็เป็นได้ อันนี้ใครก็ไม่รู้นะครับ ทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้หมดเลย พอตาม เดเคอา เสร็จแล้วครับ เราก็มาตามของกาเซเมโร่กันต่อครับ มันมีโอกาสเปิดกว้างมากๆ ที่กาเซเมโร่ยังจะลาแมนยูนะครับ อันนี้เป็นรายงานล่าสุดจากโรมาโน่ครับ บอกว่าโอกาสที่พี่กาเซมิโร่ครับ หรือว่ากาเซเมโร่เนี่ยจะแยกทางกับแมนยูยังคงเปิดกว้าง สถานการณ์ของกองกลางบราซิลรายนี้ครับ โอ้โห ถูกคาดการณ์ว่ามีโอกาสแยกทางในหน้าร้อนนี้กับแมนยูสูง โดยสื่อมั่นใจว่าสโมสรจากซาอุดิอาระเบียพร้อมลงสนามเจรจากับทั้งนักเตะและฝั่งของปีศาจแดงแมนยู ฝั่งของโรมาโน่บอกความคืบหน้าครับว่าการย้ายทีมของกาเซเมโร่ยังคงมีความเป็นไปได้ เพราะฝ่ายเจรจาจากสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียยังคงเดินหน้าหารือกับเอเจนต์ของกาเซเมโร่ในวัย สามสิบสอง ปีอย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นครับสโมสรดังจากโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างแมนยูเปิดประตูให้กาเซเมโร่หาทีมใหม่ได้เลย หาทีมใหม่ได้เต็มที่ หากมีข้อเสนอที่มันดียื่นเข้ามาโดยฝั่งแมนยูต้องการเม็ดเงินเพื่อเสาะหาตัวแทนรายใหม่นะครับณตอนนี้ครับกาเซเมโร่ยังคงมีสัญญากับยูไนเต็ดจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบหก ทำให้อำนาจต่อรองของแมนยูยังคงเหนือกว่าทีมที่สนใจ ซึ่งสโมสรอังกฤษอย่างแมนยูหวังว่าจะให้มีข้อเสนอที่เป็นเหมาะสมยื่นเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับเกี่ยวกับดีลของกาเซเมโร่ สถานการณ์นี้ครับน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป โดยทางแมนยูครับเตรียมระดมพลนักเตะที่ไม่มีภารกิจรับใช้ทีมชาติให้กลับมารายงานตัวในวันจันทร์นี้ครับก็คือวันจันทร์ที่แปดกรกฎาคมวันนี้เลยนะครับ โอ้โหก็ต้องมาตามครับสำหรับสถานการณ์ของกาเซมิโร่นะครับมีโอกาสลาแมนยูสูงแล้วก็โอกาสยังเปิดกว้างอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปแวะรับฟังสิ่งที่น่าสนใจจาก ยูสกอร์ สามหกห้า กันหน่อยนะครับเล่นยูโรวันนี้ลุ้นฟรี สองพัน บาทมากกว่า สี่สิบ รางวัลส่งมีขั้นต่ำมีแค่ สองร้อย นะครับก็แอดเลยที่ แอด ยูสกอร์ สามหกห้า มีแอดนำหน้าด้วยที่แอปสีเขียว บอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลคุณจะได้รับสิทธิพิเศษโค้ดส่วนลดต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับมีทั้งกิจกรรมของบอลยูโรกิจกรรมของโกปาอเมริกานะครับจัดให้เพียบเลยกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับผม มามาตามข่าวสารของเกป้าอาริซาบรากากันหน่อยนะครับมีรายงานจากมาก้าสื่อของสเปนโหมหนักว่าเกป้านะครับกำลังพิจารณาข้อเสนอจากสโมสรอัลอิติฮัดนะครับในซาอุดิอาระเบีย เกป้าอาริสบราก้าเนี่ยนายทวารวัยยี่สิบเก้าปีครับกำลังใช้เวลาใคร่ครวญครวญคิดคิดค้วนอะไรต่างๆนะครับว่าจะตอบรับข้อเสนอจากอัลอิตติฮัดหรือเปล่าหลังเรอัลมาดริดนะครับไม่รั้งตัวเขาไว้กับสโมสรต่อไป รายงานก็เปิดเผยเมื่อคืนครับบอกว่าเกป้าอาริซาบราก้ากำลังพิจารณาข้อเสนอจากอัลอิตติฮัดโดยนายประตูวัยยี่สิบเก้าปีเนี่ยขอเวลาเพื่อตัดสินใจเกี่ยวกับอาชีพการแข่งของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับขอไต่ตองคิดให้มันดี เกป้าเนี่ยเขาย้ายมาจากเชลซีมาอยู่กับเรอัลมาดริดด้วยสัญญายืมตัวในฤดูกาลที่มันผ่านมา และมาดริดครับส่งเกป้าเนี่ยกลับไปที่เชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ทางเกป้าเองครับไม่อยู่ในแผนการทำทีมของเอนโซมาเรสกาและเตรียมย้ายทีมอีกครั้งโดยมีข้อเสนอจากอัลอิตติฮัดมาให้พิจารณานะครับ ยังไงก็ตามนะครับเกป้าขอเวลาตัดสินใจแป๊บหนึ่งเกี่ยวกับข้อเสนอจากอัลอิตติฮัดเนื่องจากเรอัลมาดริดจะพิจารณาซื้อขาดเกป้าเหมือนกันเพื่อดึงตัวมาเป็น backup ของติโบกุตัวสหากอันเดรลูนินตัดสินใจย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโอ้โหเอาเลยครับข้อเสนอจากอัลอิตติฮัดก็เข้ามาเรอัลมาดริดก็เหมือนว่าจะซื้อขาดถ้าหากว่าอันเดรลูนินย้ายออกนะครับจะเอาเกป้าเนี่ยไปเป็น backup ของติโบกุตัวสอะไรทำนองนั้นนะครับ ดังนั้นครับหากลูนินเลือกการขยายสัญญากับเรอัลมาดริดจนถึงปีสองพันยี่สิบเก้ารู้เลยครับ ก็คาดว่าเกป้าเองจะตอบรับข้อเสนอจากอัลอิตติฮัดแน่ๆแต่หากว่าเกป้าเนี่ยตัดสินใจย้ายทีมครับทีมชุดขาวก็จะสัญญากับอดีตผู้รักษาประตูทดแทนนะครับ โอ้โหนั่นแหละครับก็ต้องมาตามครับสำหรับสถานการณ์ของเกป้าอาริซาบาราก้าครับเหมือนกำลังพิจารณาข้อเสนอจากอัลอิตติฮัดนะครับผม ก็ต้องมาดูครับเหมือนอ่ะต้องดูอีกคนนึงว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าอันเดรูนินเลือกต่อสัญญากับมาดริดต่อเขาก็น่าจะต้องย้าย แต่ถ้าอันเดรูนินครับเลือกย้ายออกจากมาดริดครับมีสิทธิ์ที่เรอัลมาดริดเนี่ยจะซื้อขาดเกป้าเอาไปเป็น backup ของติโบกุตัวสนะครับผมจากนักเตะเหมือนรักเรอัลมาดริดนะเหมือนมาเล่นยืมตัวกับมาดริดแล้วชอบนะครับ โอ้โหก็ต้องมาตามสถานการณ์กันต่อไปครับหลังจากนี้ว่าจะเป็นยังไงนะ ขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าๆสายๆแบบนี้นะครับก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้ทุกคนฟังเรื่อยๆไม่ต้องกลัวนะครับ ทำอะไรอยู่ครับวันนี้ไปทำงานไปเรียนก็ต้องใจนะครับก็ขอให้สู้ๆครับเดี๋ยววันนี้มันก็ผ่านไปนะครับอะไรทุกอย่างขอให้มันดีกินอะไรก็ขอให้อร่อยอร่อยร่ำรวยเงินทองหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองจะจวดให้วัยรุ่น